อย่าสิไล่ล่าถิ่มพงพันธุ์เสื้อปู่ย่า ถิ่มพี่น้องคูณค้ำฮีตคอง อย่าสิหลงนำสนเอาคนพาลเป็นที่เพิ่ง สิพาให้เดือดร้อน มูลมังเจ้าสิบ่ยังแท้แล้ว อย่าสิไล่ล่าเข้าผักสะเดาต้นเก่า บัดเทื่อกับลาบก้อยยังสิโอ้อาวหา ถึงว่ามีคู่แล้วบ่หลิงไผอย่าฟ้าวว่าหล่านางเอ้ย บัดเจ้าเป็นฮ้างหม้าย ไผสิป้ายขึ้นขี่แอวเจ้าแล้ว ให้ข้อยอดสาเลี้ยงควายโซ่ไว้ถ้าหา ลางเทื่อหาบ่จวบพ้อยังสิได้ค่าไถ ให้ข้อยอดสาเงียนกินข่าตางขิง อดสาเงียนเบิ่งลิงตางกระต่าย อดสาฮับชมฮับฟังมังกรน้อยเพชรสกล คนผู้ฮ้ายซ้ำพ้อเพิ่นผู้ดีแท้แล้ว สำบายดีครับ ทุกๆ ท่าน มิตรแกนแฟนที่ฮับชม FC ผู้ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ เอา ผู้ใดที่เข้ามาฮับชมก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มางานเลี้ยงนะครับ แต่บ่ได้ปล่อยเลี้ยงคือเก่า ตามท่งไฮ่ท่งนาแล้ว เลี้ยงตามฮั้วตามสวนเจ้าของนะครับ ไปลูก ไปกินทางพุ้นไป ไป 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 เพราะว่าเขาเจ้ามาผายข้าวหว่านข้าวกันแล้วนะครับพี่น้อง ก็เลยได้มาเลี้ยงตามสวนตามนาเจ้าของ นี่ก็อีกบ่ดนก็สิได้ไถ ไถแล้วก็สิดำนะครับ เพราะว่านาท่งนี้เพิ่นจะดำซุปี นำเจ้าควายทั้งห้าโต นำทีมโดยเจ้าบี้ เจ้าไข่ไก่ เจ้าก้านกล้วย เจ้าภูผาเทวดาคุ้ม แล้วก็เจ้าตู้แต้มแต้มตู้นะครับ แยกกันเลี้ยงแล้วนะ ควายไผควายมัน แต่ก่อนก็เอาไปเลี้ยงอยู่ตามท่งตามท่ากะ ควายเป็น 100 200 พู้นล่ะครับ เอามาโฮมกัน บัดนี้กะเบิ่งไผเบิ่งมัน ควายไผควายมัน นาไผนามัน สวนไผสวนมันไปนะครับ เจ้าภูผานี่ได้ 6 เดือนปลายแล้วพี่น้อง วันที่ 19 มิถุนายน 2566 ที่จะฮอดนี้ก็ครบ 7 เดือนเต็มนะครับ ส่วนเจ้าแต้มตู้ ตู้แต้ม ได้ 6 เดือนกับอีก 2 มื้อพี่น้อง 6 เดือนเต็ม มื้อวันที่ 8 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ 6 เดือนเต็มนะ เป็นควายเพศเมีย ควายตู้นะ ก็เลยได้ฉายา ได้ชื่อว่าตู้แต้ม แต่ก่อนก็ชื่อว่าแต้มนะครับ บัดนี้เห็นเขา เขาตู้ ก็เลยฮ้องตู้แต้ม แต้มตู้ไปเลยนะครับ เอา กิน กินลูกเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าเลี้ยงควายดอนให้เป็นโตเขาคำ เลี้ยงควายดำให้เป็นโตเขาแก้ว เพิ่นว่า แต่ว่าสำหรับตู้แต้ม แต้มตู้นี่เป็นเขาตู้ <laughs> เอา คันเลี้ยงควายดอนให้เป็นโตเขาคำเนาะ เลี้ยงควายดำให้เป็นโตเขาแก้ว กับเจ้าภูผานี่แล้วนี่ ควายดอนก็เป็นโตเขาคำ เพิ่นว่า ก็คืออยู่ดอก เขาก็ออกเป็นสีทองคำอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ ควายเงินล้านในอนาคต สำหรับเจ้าภูผาตัวนี้นะครับ สำหรับแม่ใหญ่มันนะครับ บ่ว่าสิเป็นเจ้าบี้ เจ้าไข่ไก่ เฮาก็ล่ามไว้นะ ส่วนลูกก็ปล่อยเลยครับ เฮาก็ดูแลเอา คืออย่างเจ้าบี้นี่ จ่าฝูงนี่ เฮาก็ล่ามไว้ เขาก็เล็มไป สมมาพาควรเฮาก็ไปย้ายนะ คันเฮาบ่ล่ามนี่ มันสิล่วง แล้วก็สิบ่เล็ม ก็สิพาลูกฝูง พาลูกพาเต้านี่ย่างอยู่พอปานนั้น ก็เลยใช้สูตรนี้คือล่าม เจ้าไข่ไก่คือกันนะครับพี่น้อง ก็ล่ามคือกัน สมมาพาควรกะ เฮาก็ย้ายหลักให้เขา ส่วนนี่เลขาฝูงนี่เพิ่นนี่ เจ้าก้านกล้วยนี่บ่ได้ล่ามครับ แต่ว่าห้อยเชือก เอาเชือกคล้องไว้ เพื่อให้เขาฮู้ว่า จักเพิ่นสิมาผูกยามใด ถ้าเขาล่วง เพื่อให้เขาฮู้โต โอ้ ถ้ากูล่วงยามใดนี่ เขาก็สิมาผูกกูยามนั้น ก็เลยห้อยเชือกไว้อยู่คอนี่พี่น้อง บ่ทันได้สนเคราอันนี้ก็ได้ คันซั่นเพิ่นก็สิพานี่แหล้ว น้องสาวคือเจ้าตู้แต้มกับหลานชายเพิ่นนี่แหละ เจ้าภูผานี่ล่วงแหละครับ ล่วงบ่พอแล้วพากันแล่น ย้านไปลงเข้าผายเพิ่นหั้นนะพี่น้อง มาเลี้ยงอยู่ในสวนนี่ไคแน่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งไว้ เพื่อทุกท่านจะบ่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ได้รับชมอย่างต่อเนื่อง ก่อนใครเลยนะครับ อยู่ดีมีแฮงกันเด้อพี่น้องเด้อ อโรคยาปรมาลาภา สทาโสตถี ภวันตุโว สำบายดีครับ